อันนี้ก็เดินขึ้นชั้น 5 <laughs> ย่อยอาหาร แล้วก็เสริมกำลังขา ชั้น 1 ชั้น 2 ก็กำลังปรับปรุง แล้วก็อยู่ชั้น 5 กำลังก็ว่ากันไปตามที่มี <laughs> อบรม อบรม แล้วก็ต้องเรียนรู้ปรับใช้ อายุก็มากไปทุกวัน ผลิตคนให้เป็นปริญญาโท ปริญญาเอก ปริญญาตรี ก็เป็นประจำ ทำมานานแล้ว ให้เขาไปเรียนรู้ไปศึกษา แล้วก็ปรับใช้ หาเลี้ยงครอบครัว ก็ดีกว่าไปสร้างวัด ก็ให้ไปสร้างวัด แต่ว่าเราคิดว่าจะสร้างคนให้มีความรู้เป็นบัณฑิต เป็นมหาบัณฑิต เป็นดุษฎีบัณฑิตมากกว่า มันไม่เหนื่อยนะ แต่มันหอบ <laughs> หอบ ถึงชั้น 5 แล้ว ประมาณเกือบ 90 ขั้น เป็นชั้นห้อง 528 แค่นี้ก่อนนะครับ